สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ Caramel Talk นะคะ เรามาเริ่มต้นปีใหม่ด้วยพุทธศักราช 2569 กับเดือนมกราคมนี้ มีหนึ่ง festival ที่คุณไม่ควรพลาดนะคะ นั่นก็คือ festival ที่ยิ่งใหญ่ระดับโลกจากอเมริกาค่ะกับ EDC Festival สำหรับ EDC Festival นะคะเขาเคยมาจัดที่ประเทศไทยแล้วหนึ่งครั้งนะคะ ที่ใช้ชื่อว่า EDC Thailand แล้วต้องบอกเลยนะคะว่าเขาได้สร้างเม็ดเงินมหาศาลให้กับประเทศไทยนะคะ แล้วก็ยังช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจ ช่วยกระตุ้นการท่องเที่ยวของไทยได้เป็นอย่างดีนะคะสำหรับครั้งแรกเขาได้จัดที่จังหวัดภูเก็ต และการกลับมาของเขาในครั้งที่ 2 นี้ก็ยังจัดที่จังหวัดภูเก็ตเหมือนเดิมเช่นเคยนะคะ ซึ่งจะจัดขึ้นในวันที่ 16 ถึง 18 มกราคม 2569 สำหรับสถานที่ในการจัดงานนะคะ นั่นก็คือ Little Park จังหวัดภูเก็ตสำหรับสถานที่ก็ยิ่งใหญ่มากกว่าเดิมด้วยสำหรับใครที่ครั้งแรกที่เคยมาแล้ว แน่นอนว่าจะได้รับประสบการณ์ดีๆ กลับไปแล้วก็หลายๆ คนเชื่อว่าน่าจะกลับมาซ้ำประสบการณ์ดีๆ แบบนี้กันอีก แต่ว่าสำหรับใครที่ยังไม่เคยมาแนะนำเลยค่ะ คุณต้องมาสักครั้งหนึ่งนะคะ แล้วคุณก็จะได้รับประสบการณ์ที่ไม่เคยลืมกลับบ้านรับรองว่าฟินแน่นอนนะคะสำหรับใครที่ยังไม่มีบัตรนะคะ สามารถหาซื้อบัตรกันได้ที่ www.eventpop.me ค่ะสำหรับใครที่ไปที่งานนะคะ ไม่แน่เราก็อาจจะได้เจอกันก็ได้นะคะ บ๊ายบาย